ก็สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมรับฟังนะคะทุกท่าน พวกเรานะคะเป็นทีมคณะกรรมการที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ประเมินวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice นะคะ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาให้คอมเมนต์เกี่ยวกับการนิเทศภายในซึ่งมีชื่อผลงานว่ารูปแบบการนิเทศภายในโดย Change Model นะคะของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีค่ะ โดยรูปแบบการประเมินนะคะ เราจะมีทั้งหมด 6 หัวข้อหลักๆ ซึ่งคณะกรรมการแต่ละท่านนะคะ ก็ได้แบ่งหน้าที่กันดูอย่างละเอียดตามหัวข้อที่รับผิดชอบค่ะ เราจะเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ เรื่องที่มาและความสำคัญนะคะ ในหัวข้อนี้ก็จะมีแยกย่อยเป็น 2 หัวข้อคือ ความเป็นมาและสภาพของปัญหานะคะ ซึ่งจากหลักฐานเอกสารอ้างอิงนะคะ ท่านคณะกรรมการให้คะแนนในหัวข้อนี้ 3 คะแนนค่ะ เนื่องจากว่ามีการอ้างอิงหลักสูตรแกนกลางนะคะ นโยบายการศึกษาแห่งชาติอย่างชัดเจน มีการเชื่อมโยงถึงปัญหาและความจำเป็นในการพัฒนางานของ Best Practice ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เกิดจากการปรับตัวของการแพร่ระบาดโควิด-19 นะคะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างครูนักเรียนโรงเรียนและผู้ปกครองค่ะ จึงเกิดเป็น Best ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งมีการกล่าวถึงบริบทของโรงเรียนและความจำเป็นในการปรับวิธีการจัดการเรียนรู้ค่ะคำแนะนำเพิ่มเติมที่ท่านคณะกรรมการจะให้นะคะ ก็คือควรจะมีการเพิ่มเติมข้อมูลเชิงปริมาณ เช่นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หรือคะแนนเฉลี่ยก่อนการดำเนินงานนะคะ เข้ามาเพื่อให้เราเห็นภาพความแตกต่างมากขึ้นค่ะ ในหัวข้อที่2นะคะ เรื่องแนวทางการแก้ปัญหาและหรือการพัฒนานะคะ ในหัวข้อนี้นะคะให้ 3 คะแนนค่ะ เพราะว่ามีการเสนอแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของ Change Model และ Active Learning อย่างมีระบบค่ะ มีการกำหนดวัตถุประสงค์การพัฒนาไว้อย่างชัดเจน คือเพื่อพัฒนาครูให้มีคุณภาพในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ค่ะ สร้าง Best Practice เพื่อเผยแพร่ผลงาน มีการอ้างอิงการวางแผนการดำเนินงานและการขยายผลอย่างต่อเนื่อง ในจุดนี้นะคะ ท่านคณะกรรมการเห็นควรให้คำแนะนำเพิ่มว่าควรมีการระบุผู้มีส่วนร่วมและระบุระยะเวลาในการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ในหัวข้อที่2นะคะ หัวข้อเรื่องการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะคะ เรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์มีอยู่2ข้อ ซึ่งสอดคล้องกับสภาพปัญหาและแนวทางที่ต้องการแก้ไขชัดเจนดีค่ะ เขียนได้กระชับเข้าใจง่าย สามารถวัดผลได้ค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ควรจะเพิ่มตัวชี้วัดที่เป็นเชิงปริมาณนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครู80%มีการจัดกิจกรรม Active Learning อย่างน้อยภาคเรียนละ1หน่วย เพื่อให้สามารถติดตามผลได้อย่างชัดเจนค่ะ ในหัวข้อที่ 2 นะคะ 2.2 เรื่องการกำหนดค่าเป้าหมาย มีการกล่าวถึงค่าเป้าหมายก็จริง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีการกำหนดจำนวนหรือว่า สิ่งที่ต้องการวัด มีการบอกว่าเขาต้องการวัดครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของจำนวนนักเรียนที่เขาต้องการพัฒนา แต่ว่า Best Practice ตัวนี้นะคะ ต้องการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู ควรจะมีการระบุจำนวนครูลงไปด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการพัฒนานะคะ ตรงนี้ก็เลยขออนุญาตหักคะแนนให้เป็น 2 คะแนนค่ะ แล้วก็ขออนุญาตชื่นชมนะคะ หน้าปกของโรงเรียนนะคะ มีการชูตัวโมเดลขึ้นมาเลยทำให้เราเห็นสิ่งที่ต้องการนำเสนอได้อย่างชัดเจนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำในส่วนของคณะกรรมการท่านที่ 1 นะคะ ต่อไปจะเป็นท่านคณะกรรมการท่านที่ 2 ค่ะ
ครับเรียนท่านผู้บริหารและก็คณะครูโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษานนทบุรีนะครับก่อนอื่นขอชื่นชมนะครับ กาแฟกับเบรกอร่อยมากนะครับ <laughs> ตอนบ่ายคณะกรรมการก็จะง่วงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ ทีนี้มาฟังเรื่องคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับ ก็มีข้อคอมเมนต์ค่อนข้างละเอียดนะครับ เตรียมจดไว้นะครับ ประการแรกนะครับก็คือโรงเรียนเลือกใช้โมเดลในครั้งนี้คือ Change Model ทีนี้ในบท ที่มาและความสำคัญของโรงเรียนไม่ได้เกริ่นนำเลยว่าทำไมถึงเลือกใช้โมเดลนี้ อยู่ดีๆโมเดลนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วโรงเรียนก็บอกว่าจะใช้โมเดลนี้ในการพัฒนา ซึ่งอันนี้เราไม่เห็นว่าทำไมถึงเหตุผลในการเลือกใช้โมเดลนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีก็มีหลายนะครับหลายขั้นตอนก็คืออย่างเช่นการ ออกแบบขั้นตอนของการดำเนินงานค่อนข้างมีรูปแบบแบบแผนที่ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าก็ยังมี ข้อบกพร่องนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ขั้นตอนของการวางแผนนะครับ ก็คือมีการวางแผนอย่างเช่นข้อที่1นะครับ เรื่องของการนิเทศสัญจร มีการวางแผนเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปคือนำผลการปฏิบัติงานของปีการศึกษาที่ผ่านมามานำเสนอ ซึ่งมันขัดแย้งกันมันควรจะเป็นการนำเสนอ ข้อบกพร่องของปีที่แล้ว แล้วก็มาเป็นการวางแผนของปีการศึกษานี้ ซึ่งอันนี้ก็ขอติไว้นะครับ รวมถึง อย่างเช่นบางข้อนะครับ เช่นการสร้างความตระหนักของคุณครู อย่างเช่นในขั้นตอนการนิเทศสัญจรเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุว่า ทำไมต้องทำยังไงคุณครูถึงจะสร้างความตระหนักหรือให้ความสำคัญ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะมีความไม่ครบถ้วนนะครับ รวมถึงไม่ค่อยมีความสำคัญกันในของการ เขียนรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนนะครับ แต่ข้อดีก็มีนะครับ เช่นมีเกณฑ์การให้คะแนนชัดเจน มีเครื่องมือในการเก็บข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แต่ทีนี้อย่างเป้าหมายนะครับ ในเบื้องต้นอันดับแรกเขียนเป้าหมายเป็นภาพรวมว่าคุณครูจะได้อะไรบ้าง ในการใช้เบสอันนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อนำมาใช้จริง ปรากฏว่าแยกย่อยเป็น 3 กิจกรรม ซึ่ง 3 กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างกันไป แต่ว่าตอนแรกเนี่ยกล่าวภาพรวมคือมันรวมทั้งหมด แต่ว่ามันค่อนข้างจะขัดแย้งกับ ตอนเอามาแยกเป็นกิจกรรม เพราะว่า มันไม่สามารถจะใช้ร่วมกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการนะครับ ก็ เป็นการเปรียบเทียบของปี 2564 กับ 65 นะครับ ซึ่งผลการเรียนค่อนข้างดีขึ้นขยับขึ้น อันนี้ก็ตั้งข้อสงสัยว่าในปี 2564 เนี่ยเป็นช่วงโควิดระบาดค่อนข้างหนัก พอมาถึงปี 2565 มันก็ค่อยซาลง ทีนี้ก็จะเกิดความเปรียบเทียบว่าไอ้ที่ผลการเรียนของนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นเพราะ การใช้ Best Practice ตัวนี้หรือว่าการที่ นักเรียนกลับมาโรงเรียนและเรียนได้ตามปกติ อันนี้ก็ขอ ให้คำแนะนำไว้นะครับ ก็จะมี อีกหลายด้านนะครับ <laughs> ขอจะยกตัวอย่างสั้นๆ เช่น มีการใช้คำผิดไปบ้างนะครับ อาจจะตรวจอักษรไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนอื่นก็ดีนะครับ ขอชื่นชมอย่างเช่น ภาคผนวกค่อนข้างใส่รายละเอียดหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ รวมถึงแต่ว่า ก็ บางอย่างก็ยังไม่สามารถจะตอบคำถามได้ชัดเจน เช่นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะไม่ได้ระบุใน เอกสารนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อ ฝากไว้นะครับ ขอเชิญครับกรรมการท่านต่อไป
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะในส่วนหัวข้อถัดไปนะคะเป็นปัจจัยความสำเร็จนะคะ ทางคณะกรรมการนะคะก็ยังอ่านแล้วนะคะยังไม่มีการระบุข้อมูลที่ชัดเจนลงในเล่มนี้นะคะก็อยากให้ไปปรับแก้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะแล้วก็ในส่วนของบทเรียนที่ได้รับนะคะ ให้คะแนนอยู่ที่ระดับ2ค่ะเนื่องจาก ผลการดำเนินงานมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ครบถ้วนมีส่วนของการเผยแพร่ผลงานมีหลักฐานเชิงประจักษ์มีผลงานที่เผยแพร่แล้วได้รับรางวัลรองรับด้วยค่ะแต่ว่านะคะยังขาดการอธิบายผลที่ชัดเจนค่ะก็อยากให้ทางโรงเรียนนะคะได้ไปปรับแก้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะท่านคณะกรรมการ3ท่านนะคะก็ขอชื่นชมกับทางโรงเรียนนะคะถือว่าเป็น Best Practice นี้นะคะ ปรับอีกนิดนึงก็จะเป็น Best Practice ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ